สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว The Sims Freeplay กันทุกทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะดาวน์โหลด The Sims Freeplay เวอร์ชันเงินไม่จำกัดนะคะ นี่ตรงนี้มันจะมีบอกเวอร์ชันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดห้าเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ เราไปเริ่มทำกันเลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราเข้ามาหน้านี้นะคะ ให้เราทำการเลื่อนลงมาด้านล่าง แล้วกดอันนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ทำการดาวน์โหลดนะคะ นี่ อันแรกเลย กดไปเลย แล้วเลื่อนลงมาอีกนะคะ นี่ มันก็จะทำการนับถอยหลังเพื่อทำการดาวน์โหลดนะคะ เราก็ต้องรอมันสักพักนะคะ โอเค หลังจากนั้นให้เรากดตรงนี้เลยนะคะ นี่ กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดไป เราก็ต้องรอให้มันดาวน์โหลดเสร็จก่อนนะคะ อาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเน็ตบ้านเรามันช้า โอเคค่ะ อืม โอเค ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้เราเลื่อน เลื่อนด้านบนลงมานะคะ นี่ เลื่อนลงมา แล้วทุกคนจะให้ จะเห็นตรงนี้นะคะ คำว่า The Sims Freeplay ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ นี่ ตรงนี้มันจะมีติ๊กถูกให้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้ให้กดคำว่าอนุญาตนะคะ แล้วกดติดตั้ง นี่ กดติดตั้งเลย เราก็ต้องรอแป๊บนึงนะคะ ก็ต้องรอให้มันโหลดเสร็จนะคะ อาจจะช้าไปนิดนึงนะคะ โอเค เสร็จแล้ว ให้เรากดเปิดเลยนะคะ นี่ โอเค แล้วกดคำว่าดาวน์โหลด Wi-Fi หรืออินเทอร์เน็ตนะ ให้กดเลย เราก็ต้องรอให้มันโหลดแป๊บนึงนะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่ามันจะได้จริงไหมอาจจะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าเน็ตบ้านเรามันช้านะคะ โอเค โอเค แล้วก็โหลดอีกครั้งนะคะ นี่ มันจะทำการโหลดสองครั้งนะคะ เพื่อที่จะเข้าเกม โอเคค่ะ หลังจากเข้าเกมมาแล้วเขาก็จะให้เรานะคะทำการใส่อายุนะคะ เราก็ใส่ไปเลย สิบแปด เดี๋ยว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  ยี่สิบ โอเค โอเคค่ะ แล้วก็กดไปเลย กดกากบาท นี่ อันนี้กดออก แล้วก็กดเข้าเกมเลยนะคะ โอเค นี่ค่ะ อันนี้นะคะ มันก็จะเห็นให้เราเห็นนะคะว่า วี ไอ พี นะคะ เราได้มาทั้งหมด สิบห้า นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเราจะได้เงินจริงไหมนะคะ อันดับแรกเราก็ต้องทำตามเขาไปก่อนนะคะ โอเค กดเข้าไปเลย ทำการสร้างซิมก่อนนะคะ โอเค ไปเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ทำตามที่เขาสอนก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ทำการเลื่อน แล้วก็เขาให้เราหมุน แล้วก็ขยาย แล้วก็ย่อ <laughs> โอเค นี่นะคะ เราก็จะได้มาจริงๆนะคะ ก็จะมี อ่า วี ไอ พี เงิน แล้วก็เพชรนะคะ นี่ค่ะ เงินก็จะมา หนึ่งพัน ล้าน เพชร หนึ่งพัน ล้านนะคะ นี่ค่ะ สำหรับใครที่อยากโหลดนะคะ เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะ สามารถกดเข้าไปโหลดได้เลย แล้วก็เรามีคลิปสอนทำ เควส ด้วยนะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ